มีรอยอะไรดูดิ
สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม Dream Merly Up กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไฮไลท์ไปนะครับกับการเปิดตัวสุดอลังการนะครับกับเจ้าตัว HONOR X เก้า บี นั่นเองนะครับซึ่งเขามาพร้อมกับสโลแกนคุ้มพลังใหม่พร้อมชนรอบด้านนะครับเจ๋งมากๆนะครับส่วนจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับฝากด้วยนะจ๊ะ โอเคก่อนอื่นเรามา unbox กันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มานะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่ามันเป็นเครื่องสายหัวชาร์จจีนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขายในไทยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นหัวชาร์จที่เป็นขาสองข้างในบ้านเราปกติทั่วๆไปเลยนะครับโอเคภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเคสนะครับมีสายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับพร้อมกับเข็มจิ้มซิมต่างๆนะครับพร้อมใช้งานแล้วก็มาพบกับตัวเครื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับซึ่งเครื่องนี้นะครับตอนแรกนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยโมดูลกล้องมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่ามันจะดูแบบเทอะทะไม่สวยแต่บอกได้เลยว่าผมได้มาเนี่ยสวยมากนะครับสีที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นสีดำนะครับสี Midnight Black นะจริงๆเขามีทั้งหมดสามสีนะครับก็จะมีสี Sunlight Orange นะครับก็จะเป็นสี original ของเขานะครับเป็นสีส้มนะสีถัดมาก็จะเป็นสี Midnight Black ที่ผมได้นะแล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสี Emerald Green นะครับก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองซึ่งสีดำเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยเนื่องจากว่าตรงโมดูลกล้องนะครับมันจะเป็นสีทองทองรอบๆไว้อยู่นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากส่วนการดีไซน์หน้าจอเนี่ยตัวนี้จะเป็นจอแบบโค้งนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะชอบหลายคนอาจจะไม่ชอบก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลไปนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบจอโค้งเพราะว่ามันดูหรูดีนะครับบอกได้เลยว่างานประกอบรอบนี้นะครับ HONOR X เก้า บี ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เนียบมากๆเนื่องจากว่าเขาเนี่ยผ่านมาตรฐานนะครับของ เอส จี เอส นะครับ เอส จี เอส เนี่ยเป็นบริษัทนะครับจากทางสวิตเซอร์แลนด์นะที่แบบว่ารองรับคุณภาพนะครับการรับประกันความปลอดภัยต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ระดับห้าดาวกันเลยนะครับรอบตัวเครื่องของเขาเนี่ยงานประกอบดีมากๆนะครับทนทานแข็งแกร่งนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถ drop box นะครับหรือว่าตกจากที่สูงได้นะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรกันเลยทีเดียวเชียวซึ่งผมก็ไปลองโยนมาแล้วนะครับผมหลายคนอาจจะว่าเฮ้ยใส่เคสหรือเปล่าผมลองแบบ real ๆไม่ใส่เคสนะครับแต่ว่าหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วแหละว่าเราแบบโยนใส่พื้นหญ้าเอาจริงเราก็กลัวมันเป็นรอยนะครับแล้วก็กลัวมันแตกด้วยแต่ก็โยนใส่จริงๆนะครับแต่ผลปรากฏว่าไม่เป็นรอยเลยนะฮะแล้วก็ลองเอาแบบแผ่นไม้นะครับไปลองแล้วก็แบบโยนใส่ดูนะครับมันก็ไม่เป็นไรนะมันก็ปกติใช้ได้ทั่วๆไปเลยนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เจ๋งมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันรองรับมาตรฐานนะครับที่แผ่นเทควันโดอ่ะที่เขาแบบว่าใช้ตีนใช้มือแบบสับกันเนี้ยนะครับผมผมเนี่ยลองเอาไปใช้ดูนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรับประกันว่าด้านเนี่ยสามารถกระแทกได้หมดเลยนะครับผมก็ลองดูนะครับรอบแรกเนี่ยก็เฮ้ยตกใจว่าแบบเอ้ยมันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับแผ่นแรกก็ลองทำดูก็ทำได้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าลองท้าทายดูเปล่า challenge อะไรแบบนี้นะครับสองแผ่นซ้อนกันสามแผ่นซ้อนกันปรากฏว่าก็ยังสามารถทำได้นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันแข็งแรงมากๆนะครับหรือคุณผู้ชมจะเอาไปทุบผลไม้ก็ได้นะแต่ไม่แนะนำเอาไปทุบทุเรียนนะฮะกลัวแบบว่าเจ็บแทน กูสงสารมันเจ็บแทนนะครับผมทุเรียนมันมันเป็นแบบผลไม้พิเศษเอออย่าไปทุบทุเรียนนะนะทุบแตงโมได้นะครับผมผมว่าตัวนี้เนี่ยไหวนะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโมดูลกล้องเพราะว่าโมดูลกล้องของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบเคลือบสารที่แบบแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับกล้องอาจจะแตกได้ให้ระวังกันนิดนึงนะครับในส่วนของโมดูลกล้องแต่ว่ารอบตัวเครื่องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยสามารถเอาไปทุบนะครับได้เลยเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าผมเตรียมอ่ะเอาให้ดูตรงนี้นะครับตอนเปิดคลิปอะไรคนอาจจะว่าเฮ้ยเราเตรียมเปล่านะครับผมอันนี้เป็นแผ่นที่แบบเขาใช้ในเทควันโดนะครับผมเนี่ยนี่แตกเลยโอ้โหเสียงหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่เชื่อนะครับผมใช้สองแผ่นเลยนี่นะฮะสองแผ่นซ้อนกันแบบนี้นะครับ ไม้จริงนะครับผมนี่ผมเอาฝั่งนี้ นี่ โอ้โห นี่เรารีวิวมือถือหรือว่ารีวิวคอนมาเลยซึ่งจริงๆเนี่ยมันแข็งมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยตอนแรกเนี่ยผมว่าเฮ้ยมือถือเครื่องไหนก็คงทำได้แต่ว่ามันก็คงจะเป็นรอยใช่ไหมแต่ตัวนี้นะครับรอบตัวเครื่องเนี่ยไม่เป็นรอยเลยเจ๋งมากๆและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับมันเป็นจอโค้งเออมันเจ๋งมากนะมันแบบทนมากจริงๆนะครับใครที่อยากจะได้ก็แนะนำเลยนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับเรามาพูดถึงเรื่องหน้าจอกันบ้างดีกว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วหน้าจอมันจะทนไหวหรือเปล่านะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ย หนึ่งจุดห้า เค กันเลยนะครับจอก็เป็นจอโค้งอย่างที่บอกไปพาเนลหน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กันเลยทีเดียวเชียวนะครับด้วยความที่กระจกของเขาเนี่ยครับรองรับ Honor Ultra Bulge นะครับก็จะเป็นการที่ทนแรงกระแทกได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับสามารถเอาไปทุบไม้แบบเมื่อกี้นะครับตอกตะปูได้เลยนะครับเจ๋งมากๆดังนั้นใครที่กังวลว่าหน้าจอมันจะแตกหรือเปล่านะครับจริงๆผมสามารถเอาหน้าจอทุบให้ดูได้เลยนะครับจริงๆเรามี footage ที่ลองถ่ายดูอยู่นะครับจอเขาเนี่ยถือว่าทนมากๆนะครับใครที่กังวลว่าจอจะแตกหรือเปล่าตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยห่วงแค่โมดูลกล้องก็เพียงพอแล้วนะครับโอเคเรามาพูดถึงการใช้งานจอกันบ้างดีกว่านะครับจอตัวนี้ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วใหญ่มากๆนะครับความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ก็ถือว่าสมดุลกันดีนะครับในเรื่องของการดูสื่อดูคอนเทนต์จอสวยนะครับดูลื่นๆสบายๆเลยนะครับ feeling การ touch ก็ลื่นๆแต่ว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจอโค้งเนี่ยมันลั่นหรือเปล่ามันก็มีบ้างนะครับเวลาเราแบบกุมอย่างนี้นะครับแต่ว่าแนะนำนะครับใครกลัวจอลั่นกลัวแบบไม่ฟินนะครับแนะนำให้ใส่เคสดีกว่าแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ใส่นะครับผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของแป้นพิมพ์นะครับผมว่าฟอนต์เขาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แนะนำให้โหลด Go Keyboard นะครับของทางแบบ Google มานะครับตัวนี้จะได้แป้นพิมพ์ที่สวยกว่าแล้วก็สะดวกกว่านะครับเพราะว่าฟอนต์เขาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับอันนี้แนะนำนิดนึงนะครับส่วนการดูสื่อคอนเทนต์นะครับอันนี้ผมต้องยอมรับว่าผมเนี่ยเป็นสายเสพสื่อคอนเทนต์ที่แท้ true นะครับการดูสื่อดูซีรีส์ดูอนิเมะเนี่ยผมจัดหนักอยู่แล้วนะครับเสียดายนะครับตัวนี้เนี่ยเสียงลำโพงเนี่ยดีมากๆนะครับไม่เชื่อลองไปฟังดู
ไม่เคยจะเหงาเพราะฉันมีตัวฉันเองดูแล คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สามบ้างหน้าที่ชื่อ
เสียงลำโพงเนี่ยของเขาดีมากๆนะครับในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับแต่ติดอยู่อย่างเดียวเลยเขาเนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลำโพงคู่เนี่ยระบบ surround ต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่เจ๋งมากๆในด้านของการดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับลำโพงเดี่ยวก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้แล้วนะครับส่วนในเรื่องของการสู้แสงนะครับตัวนี้ความสว่างหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nits นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งแดดเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรี้ยงๆกลางวันแบบเที่ยงๆอะไรแบบเนี้ยก็สู้ไหวนะผมลองไปใช้ดูมาแต่ว่าจริงๆผมไม่ได้แบบไปใช้ตอนเที่ยงไงผมใช้แบบประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะไรแบบเนี้ยแดดแบบเริ่มแก่แล้วอะไรแบบเนี้ยครับผมก็ลองใช้มาก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคอีกจุดเด่นหนึ่งที่เป็นของซีรีส์ B นะครับจากทาง HONOR ก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้ความจุแบตเตอรี่มาถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับจริงๆเครื่องเขาบางมากๆนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมเท่านั้นเองแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยอึดมากๆ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับซึ่งเอาจริงๆนะน้ำหนักแค่นี้เราได้แบตขนาดนี้เจ๋งมากนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับเมื่อเทียบกันกับใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยอาจจะไม่ได้ชาร์จเร็วที่เร็วมากนะครับแต่ว่าความจุแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ top สุดเลยนะครับบอกได้เลยว่าความจุโหดมากถ้าเกิดว่าใช้งานดีๆนะครับทาง HONOR เขารับประกันว่าสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สาม วันกันเลยทีเดียวโอ้โหยากนะครับสมาร์ทโฟนทุกวันนี้ใช้งานแบบทั้งวันนะเออสามวันนี่แบบโหดมากเลยนะครับผมชาร์จครั้งเดียวเองใช้มาสองวันแล้วนะครับยังไม่หมดเลยนะครับส่วนในด้านของการทำงานนะครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบสาม นะครับครอบทับมาด้วย Magic โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง น่าเสียดายตรงที่เขาไม่ใช่ Android สิบสี่ นะครับด้วยความมันเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วแต่ว่าผมว่ามีโอกาสที่จะได้อัปเดตเหมือนกันนะครับแต่ก็รอลุ้นดูว่าจะสามารถอัปเดตหรือเปล่าแต่จริงๆ Android สิบสาม ก็เพียงพอแล้วนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเลือกใช้เป็นตัวใหม่นะครับอย่างเจ้าตัว Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับซึ่งตัวนี้มาบนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร แรงมากนะเอาจริงๆผมว่าใน rate ราคานี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นกับพวก Snapdragon หกเก้าห้า อะไรแบบนี้ ห้าจี อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับถามว่าความแรงประมาณไหนถ้าเทียบกับ หกเก้าห้า เนี่ยแรงกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับ Snapdragon ตัวที่แบบว่าสูงกว่านี้ก็จะเป็นพวก Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี อ่าถ้าเกิดว่า เจ็ดเจ็ดแปด จี เนี่ย G อาจจะแรงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยใน rate ราคานี้ผมว่า Snap หก Gen หนึ่ง เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับในเรื่องของการใช้งาน ห้าจี ก็ดีหรือจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปก็ดีอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ย HONOR เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ลูกของทางหัวเว่ยหรือเปล่านะครับมันมี Google Play Service หรือเปล่ามันมีนะครับเพราะว่าเขาแยกออกจากหัวเว่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ HONOR ก็คือ HONOR HONOR ไม่ใช่หัวเว่ยนะครับต้องทำความเข้าใจนิดนึง Google Play Service ของเขามีทุกอย่างอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าแนะนำให้โหลด Go Keyboard ของทาง Google มามันจะทำให้เราเนี่ยชินมากกว่านะครับโดยในเรื่องของหน่วยความจำนะครับรุ่นนี้ให้แรมมา สิบสอง กิกนะครับ สิบสอง กิกนี่เป็นแรมแท้ๆแรมเพียวๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากชอบแบบ Dynamic RAM นะครับหรือว่า Visual RAM เนี่ยตัวนี้บวกมาให้อีกแปด กิกนะครับซึ่งเขามีชื่อของเขานะเออเขาชื่อว่า HONOR RAM Turbo นะครับบวกมาให้เลยแปด กิกะไบต์รวมกันเป็น ยี่สิบ กิกจุกๆเอาไปใช้อะไรนะเปิดแอป Switch แอปทั่วๆไปต่างๆนะครับชิวเลยนะส่วน Storage ก็ให้มาเยอะมากครับ สอง ร้อยห้าสิบหกกิกใน rate ราคานี้เจ๋งมากนะครับการเล่นเกมเป็นยังไงนะครับจริงๆใช้งานทั่วไปเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงก็ได้เพราะว่ามันมันชิลอยู่แล้วนะครับการเล่นเกมเนี่ยผมไปลองเล่นมาหลายเกมมากเลยอย่าง อาร์ โอ วี ตัวนี้ก็ปรับเป็นระดับหน้าจอแบบสูงหมดเลยนะครับ frame rate เป็น หกสิบ เฟรม frame rate เนี่ยมันก็จะเกาะอยู่ หกสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบ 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 ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าลื่นทีเดียวเอาไปลงลง rank ได้สบายนะครับ พับ จี เนี่ยมันปรับเป็น Ultra แล้วก็ frame rate Ultra ได้นะครับแต่ว่าแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเน้น frame rate จริงๆให้ปรับเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับแล้วก็ frame rate ปรับเป็นสูงสุดเลยก็จะได้เล่น หกสิบ เฟรมแบบชิลๆเลยนะครับเกมถัดมา Asphalt ไนน์ ก็ลองอยู่แล้วนะครับระดับภาพสูงนะครับเล่นกับ Multiplayer เล่นได้ชิลๆเหมือนกันนะครับส่วนอีกเกมหนึ่งที่กำลังมาเลยช่วงนี้ Arena Breakout นะครับไม่ใช่ Lite นะเป็นตัวเต็มเลยนะครับ Arena Breakout ซึ่งสามารถปรับได้นะครับจริงๆมันจะมีปรับแบบ สอง รูปแบบนะรูปแบบแรกเนี่ย Arena Breakout ก็จะปรับเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี แต่ว่า frame rate จะเป็นระดับสูงนะครับแต่ว่าเราเน้น frame rate ไงก็เลยเอาคุณภาพภาพเนี่ยเป็นสมดุลแล้วก็ frame rate เป็น Ultra นั่นเองนะครับก็เล่นได้นะชิลเหมือนกันนะแล้วก็เกมสุดท้ายเกม Genshin Impact นะครับเกมกินสเปคของเรานะตัวนี้สามารถปรับได้เป็นระดับกลางนะครับผมว่าการใช้ skill ต่างๆเปลี่ยนสวิตช์ตัวละครหรือว่าการใช้ Ultimate Skill เนี่ยสามารถทำได้ไล่ quest ได้นะครับแล้วก็อัปเดตเมืองใหม่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากให้ลื่นกว่านี้ปรับเป็นระดับต่ำก็ได้สำหรับเกม Genshin นะแต่ผมว่าระดับกลางก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับโอเคมาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะครับตัวนี้ให้กล้องหลังมาทั้งหมดสามตัวนะครับตัว main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับถามว่าคุณภาพกล้องหลังเป็นยังไงบ้างจริงๆเขาก็มีโหมดเยอะมากเลยนะพวกโหมด pro นะครับมีโหมดปกติมีโหมดบุคคลมีโหมดกลางคืนนะครับแล้วก็จะมีโหมด macro อะไรต่างๆนะครับมีครบเลยนะครับไล่ไปทีละโหมดเอาที่ผมใช้แล้วกันนะครับโหมดปกติเนี่ย skin tone ของทาง Honor เนี่ยผมชอบตั้งแต่ Honor เก้าสิบ แล้วนะครับผมรู้สึกว่า skin tone เขาทำมาได้ดีนะครับผมอาจจะมีความอมชมพูอมฟ้าบ้างนะครับแต่ว่าแนะนำดีๆนะครับให้ปิด เอช ดี อาร์ จะดีกว่านะครับเพราะว่า เอช ดี อาร์ มันจะทำให้สีเราเนี่ยดูเข้มขึ้นอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยชอบสีแบบ original นะครับก็เลยปิด เอช ดี อาร์ ถ่ายเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยได้คุณภาพที่ดีมากขึ้น ส่วนการถ่าย หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับหรือว่าคุณภาพสูงหรือว่ารายละเอียดสูงสุดเนี่ยก็จะสามารถเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับเอาไว้ซูมดูอะไรต่างๆได้เลยชิวๆนะครับสามารถถ่าย tele ได้นะครับสามเท่าประมาณนี้นะครับไม่เสียความละเอียดด้วยส่วน Ultra Wide นะครับตัวนี้ ห้า ล้านพิกเซลก็สามารถถ่ายได้นะครับ macro เนี่ยก็จะอยู่ที่ สอง ล้านนะถ่ายได้ในระยะที่เอาจริงมัน macro ของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบใกล้มากขนาดนั้นนะครับมันอยู่ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรอะไรประมาณนี้นะครับสามารถถ่าย macro ได้เช่นกันนะครับส่วนโหมดกลางคืนกล้องหลังเนี่ยจริงๆก็เจ๋งนะผมว่ามันสามารถ boost แสงโดยที่ไม่ได้ boost เวอร์จนเกินไปนะครับมันสามารถทำให้สว่างได้แต่ว่ามันไม่ได้สว่างเวอร์จัดๆอะไรประมาณนั้นนะครับจากที่ถ่ายมานะครับส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับตัวนี้สามารถถ่ายได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะจริงๆงานวิดีโอตัวนี้อาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับแต่ก็อยู่ในระดับที่ดีพอสมควรด้วยความที่ skin tone เขาดีนะครับ
ตัวนี้จะถ่ายวิดีโอกล้องหลังในที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ เป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่า ลองดูว่าพื้นผิวเป็นยังไงนะครับ ผมลองดูท้องฟ้านะครับ skin tone เสียงที่ผมพูดแบบไม่ได้ดังมากนะครับ พูดแบบปกติเลยนะ อันนี้เป็นการเดินเดินขึ้นเนินนะครับ มันก็จะแบบว่าสั่นกว่าปกตินิดหน่อย แต่ลองดูว่านิ่งแค่ไหนนะครับ ฟ้าบ
โอเค ต่อที่กล้องหน้านะครับ ตัวนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ก็กล้องหน้าเนี่ยก็มีโหมดบุคคลนะครับ ก็มีโหมดปกติเหมือนเหมือนกันนะครับ สามารถปรับค่า F ได้นะครับ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยมันปรับค่า F ได้แปลกมาก ปกติเนี่ยมันจะปรับได้ที่ เอฟ หนึ่งจุดเอ็ด ถึง เอฟ สิบหก ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะปรับเป็น เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ จนถึง เอฟ สิบหก ได้เลย ปรับระดับความเบลอตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ส่วน skin tone กล้องหน้าเนี่ยเอาจริงผมว่ายังสู้กล้องหลังไม่ได้นะครับ กล้องหลังเนี่ยโอ้โห skin tone ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยอาจจะยังคงไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถปรับ beauty ได้ด้วยสำหรับกล้องหน้านะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ น่าเสียดายที่มันถ่ายแบบ โฟร์ เค ไม่ได้เหมือนกล้องหลังนะครับ ซึ่งกล้องหลังเนี่ยจริงๆถ่าย โฟร์ เค ได้แต่ว่าเป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับผม
อันนี้การถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับของ HONOR X เก้า บี นะครับ ตรงนี้จะสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ตอนนี้ก็มืดมากแล้วนะครับ ผมประมาณห้าโมง ห้าโมงจะหกโมงแล้วเนี่ยอีกสิบนาทีนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าก็ยังแบบ พระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับผมหน้าผมก็จะแบบแดงๆโดนแสงนะครับผมอ่าน่าเสียดายนะครับ ถ้ามันถ่ายได้ โฟร์ เค เหมือนกับกล้องหลังเนี่ยจะดีมากนะครับ แต่อย่าลืมว่าในราคาเท่านี้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอพร้อมกันนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะผมไม่แน่ใจว่าความละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยเราสามารถซูมได้อย่างนี้เลยนะครับผมอ่าสมมติซูมดูพระอาทิตย์ใกล้ตกตอนนี้ก็แบบแสงไม่ได้เยอะมากนะครับก็เย็นแล้วเกือบหกโมงนะครับเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับผมก็มาถ่ายดูนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม
โดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว HONOR X เก้า บี เอาจริงนะมันเป็นมือถือที่แบบดีไซน์สวยแต่ไม่คิดว่ามันจะแบบกันกระแทกขนาดนั้นใช่ไหมทุกคนคือเอาจริงเนี่ยมองไกลๆใครจะรู้ว่าแบบเฮ้ยมันทนขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับก็ไปลองโยนมาแล้วนะครับทุบก็ทุบให้ดูแล้วนะครับผมรอยเลยเนี่ยไม่มีเลยนะครับเคสก็ไม่ได้ใส่ด้วยบอกได้เลยว่าใครที่อยากจะได้มือถือแบบจอโค้งสวยๆนะครับเล่นเกมลื่นๆเลยนะฮะแล้วก็แบตอึดๆและที่สำคัญกันกระแทกด้วยนะครับใครที่แบบทำมือถือหล่นบ่อยๆนะครับตัวนี้รองรับความสูงที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็โอ้โหกันกระแทกต่างๆนะครับระดับ เอส จี เอส ห้า ดาวกันเลยทีเดียวนะครับแนะนำมากๆนะครับซึ่ง HONOR X เก้า บี ตัวนี้นะครับจะวางจำหน่ายในไทยนะครับในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับผมซึ่งช่องทางการวางจำหน่ายเนี่ยก็มีทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น BaNANA ไอ ที นะครับผม เอ ไอ เอส Shop นะครับ ที จี Phone J-Mart นะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับพูดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพี่มันราคาเท่าไหร่กันเชียวนะครับสำหรับเจ้าตัว HONOR X เก้า บี ตัวนี้นะครับสงวนราคามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาง่ายๆครับผมก็หยิบเงินมา หมื่น กับอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับล้อเล่นนะครับ หมื่น กับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมมีทอนแน่นอนนะครับซึ่งราคานี้นะผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับได้ทั้งมือถือจอสวยจอทนนะครับรอบตัวเครื่องก็สวยแล้วก็ทนด้วยชิปเซ็ตแรงนะครับกล้องก็โอ้คุณภาพดีและที่สำคัญแบตอึดจัดเลยนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับหาช่องทางการซื้อไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไปที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว HONOR X เก้า บี ตัวนี้คุณผู้ชมชอบตรงไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเจ๋งมากนะครับด้วยความที่เขามาพร้อมกับสโลแกนขุมพลังใหม่ก็คือ Snapdragon หก Gen หนึ่งนะครับพร้อมชนรอบด้านนะครับไอชนรอบด้านเนี่ยก็หมายถึงการชนรอบตัวเครื่องของเขาเนี่ยเขาชนได้หมดเลยยกเว้นโมดูลกล้องนะครับระวังนิดหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok นะครับฝากไปติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเนี่ยได้ยอดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยอยากดูเรารีวิวมือถือรุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนแล้วกัน